คลิกที่นี่เพื่อกด s ับส c คร b ดนะครับอนี่นะยอยอโอ้โหของเล่นฉันพังเลยคุณมารักษาา วีวอวีวอไปรถพยาบานมาค้องเล่นกำลังไปหาคุณบืนบืนบืนเฮืองแง่แงฮืองแง่คงเล่นบาดจ้นคุณมาค้องเล่นคุณมาค้องเล่นช่วยมาตรวจ รถพยาบาลผังล่นของฉันพังมันดูทำาไม่ค่อยดีปึบพักกึกกับในมาข้อตัวสีมาจะเอาพาพันแพลแปะไวไม่เป็นไรวีฮะวีววีวอไปรถพยา ขอบคุณมากมากคุณหมอของเล่นเด็กทรามยินดีแต่ดูแลของเล่นคุณให้ดีนะอย่าปล่อยให้พวกมันเจ็บปวดอีกเข้าใจไหมได้ค่ะ